รุ่นพี่ที่ไปนะสดสดร้อนๆนะครับเพิ่งผ่านมาหยกๆวันนี้เข้ามาร่วมรายการกับเราถึง 2 รหัสด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เชิญทั้งสองนะครับ เดี๋ยวท่านแรกนะจะมาแบ่งปันประสบการณ์ว่าการไป Pro 5 Summit เนี่ยมันตื่นเต้นยังไงมีข้อมูลอัปเดตยังไงนะครับทำให้เราเปลี่ยนกรอบคิดเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วทำไมเราถึงจะต้องไปนะครับ เดี๋ยวขอเรียนเชิญ Pro 5 นะ Pro 5 ท่านแรกนะครับ ที่เริ่มทำเมื่อนะ ทำคุณสมบัติเนี่ยไม่ถึง 6 เดือนนะครับ น้อยกว่านั้นด้วย แล้วก็ได้มีสิทธิ์ด้วยกันกับทีมงานของท่านรวมแล้วเนี่ย3รหัสด้วยกัน เดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณศรีมอนนะครับ จากประเทศสหรัฐอเมริกาที่รัฐนอร์ทแคโรไลนานะครับ เรียนเชิญครับ คุณศรีมอนครับ เรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ พอดีเสียงที่ของซีมอนนี่หายไป
ครับ
ค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
ได้ยินแล้ว
ขอบคุณค่ะท่านดรค่ะ ได้ยินเสียงซีมอนไหมคะ รู้สึกว่าเสียงซีมอน
ยินครับได้ยิน
อ๋อค่ะ โอ้ยขอบคุณมากๆนะคะที่ให้โอกาสมาแชร์ในวันนี้นะคะ ฟังคุณแอมแล้วนะคะ พวกเรามีโอกาสกันทุกคนเลยนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะคุณแอมค่ะ ขอแนะนำตัวอีกนิดนึงนะคะสีมอนกาแสนค่ะ อยู่ที่นอร์ทแคโรไลนาสหรัฐอเมริกาค่ะ เป็นคนจังหวัดเชียงใหม่นะคะได้เข้าร่วมธุรกิจกับ Life Vantage เมื่อ 15 เดือนที่แล้วค่ะ แต่สามารถทำคลิปนี้ได้ภายในเวลา 6 เดือน คือ ขึ้นโปร 5 ในเดือนที่ 4 นะ แล้วก็ qualify โปร 5 อีก 2 ครั้ง ก็ติดทริปท่องเที่ยว 2 ทริปนะคะทริปโครเอเชีย 2 ที่นั่ง แล้วก็ทริปPro5 Summit นะคะ คือมันเป็นอะไรที่แบบมันไม่ยากอย่างที่คิดอะค่ะ มันเป็นอะไรที่เราทำมาครั้งแรกคือทำของซีมอนเนี่ย อยู่ที่อเมริกาเนี่ยไม่มีโอกาสไปมาหากันได้สะดวก ทำออนไลน์กันจริงๆนะคะ เห็นทางไทยเราเนี่ยสะดวกไปมาหากันได้สะดวกใช่ไหมคะ แต่ที่อเมริกาเนี่ยจะ แต่ละคนก็ทำงานกันนะ ไม่มีเวลาที่จะไปมาหากันนะคะ ก็เลยใช้แต่แบบ คือติดต่อกันทาง Facebook ติดต่อกันทางมือถือนะคะ แต่มันเป็นอะไรที่แบบมันเกินคาดหมายอะค่ะ ใช้เวลาแค่ ไม่กี่เดือนเราก็ได้ตำแหน่งโปร 5 แล้วเชื่อไหมคะว่าตำแหน่งโปร 5 เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ นะคะศรีมอนเนี่ยทำงานมาคือตอนนั้นเนี่ยคือทำงาน เต็มเวลาเลยนะคะไปเลี้ยงเด็กแล้วก็ทำงาน job พิเศษอีก 2-3 job นะคะก็ใช้เวลาวันละ8ชั่วโมงในการทำงานแล้วเอาเวลาหลังเลิกงานจริงๆค่ะมาทำ LifeVantage แล้ว ตอนนี้ ทำหลังจากทำ6เดือนแล้วมีรายได้คือมากกว่างานประจำ แล้วค่อยๆถอยออกจากงานประจำออกมาทีละอย่างทีละอย่างนะคะตอนนี้เป็นอิสระค่ะคือตอนนี้นะอยากจะบอกถึงความรู้สึกว่าการที่แบบตอนนี้ไม่ไปทำงานประจำคืองานประจำคือเลี้ยงเด็กนะคะตอนนี้มาทำ LifeVantage อย่างเดียวเนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ยมันโล่งสบายจริงๆมันมีความสบายใจตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปทำงานประจำเนี่ยค่ะมันเป็นความสุขนะคะมันเป็นอะไรที่เรารอเวลาตรงนี้มา เป็นเวลา7ปีค่ะมาทำงานที่อเมริกาทุกคนรู้ว่าเป็นการทำงานที่ลำบากทีนี้เข้าเรื่องเลยนะคะ <laughs> ค่ะแล้วที่นะคะ ไปงานวันไปวันแรกนะคะศรีมอนไปก่อนล่วงหน้า1วัน ไปที่ยูทาห์เนี่ยจะอยู่ห่างจากเมืองนอร์ทแคโรไลนาเนี่ยนั่งเครื่องไป4ชั่วโมงนะคะ นั่งเครื่องไป4ชั่วโมงนะ คือเวลาจะห่างกัน2ชั่วโมงนะคะก็ไปถึงเนี่ย วันแรกที่ ตอนเย็นนะเขามารับจากสนามบินนะไปที่บริษัทนะบริษัทเนี่ยก็คือ มีรถมารับจากสนามบินนะคะแล้วก็วันแรกนี่เราไปที่ Snowbird กันก่อนนะคะไปที่พัก นะ โรงแรม Cliff Lodge and Spa ที่ Snowbird คือเป็นภูเขาที่ เขาเล่นสกีกันนะไปวันแรกเขาก็จะต้อนรับเราด้วยอาหารมื้อเย็นนะคะแล้ว เจอ สิ่งที่ประทับใจก็คือเจอคุณนุ่มนะคะซึ่ง คือเราได้คุยกันทางออนไลน์นะคะเป็นเวลาปีกว่าเนี่ยทำงานร่วมกันนะคะคุณนุ่มวิภารัตน์นะคะ กรรมการผู้จัดการ LifeVantage แห่งประเทศไทยของเรานะคะแล้ว เราว่าเราชอบคุณนุ่มแล้วนะคะพอเจอตัวจริงคุณนุ่มแล้วเนี่ย คือหลงรักเธอเลยค่ะเป็นอะไรที่แบบอุ้ยศรีมอนสัมผัสได้ว่า ผู้หญิงคนนี้เป็น คุณนุ่มเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีนะคะก็คือแบบโอ้ยกอดกัน <laughs> ร้องไห้กันนะคะคือแบบ สัมผัสได้นะคะว่าเราโชคดีมากที่เรามีผู้นำคนเก่งนะเป็นผู้บริหาร ใน LifeVantage แห่งประเทศไทยของเรานะคะแล้วที่สำคัญก็คือ ได้เจอ นะคะได้เจอลูกทีมที่มาจากเนเธอร์แลนด์คือคุณวสันต์ คุณวสันต์ยังไม่เจอกันมา 20 ปีนะคะคุณวสันต์สมบูรณ์นะคะไม่เจอกัน 20 ปีแต่ต้องขอบคุณ LifeVantage นะคะที่ทำให้เรามีโอกาสได้มาเจอกันและร่วมงานกันนะคะแล้วเขาไม่ได้มาคนเดียวเขาพาลูกคือพาหลานมาด้วย <laughs> สีมอนมีลูกคือเขาเรียกว่า G1 คือคุณวสันต์ใช่ไหมคะเห็นไหมคะว่าธุรกิจของเราเนี่ยมันมีการเติบโตที่แบบ อย่างสวยงามมากเลยเขาไม่ได้เจอลูกอย่างเดียวเจอหลานด้วยคือ G2 คือคุณแพนพนรัตน์จากเนเธอร์แลนด์นะคะ เราทำงานร่วมกันทาง ออนไลน์มานะคะแล้วก็มาเจอกันมันพูดถึงความรู้สึกมันเป็นอะไรที่แบบ มันปลื้มมันดีใจมันบอกไม่ถูกว่าเนี่ย LifeVantage มันให้เรามากมายถึงขนาดนี้เลยเหรอนะคะเราพากันติดรหัสติด Pro5 Summit กันคุณวสันต์ใช้เวลาแค่ประมาณ5เดือนนะคะที่ทำทริปนี้ ขึ้นโปรไฟล์ขึ้น ได้ทั้ง2ทริปนะคะคุณวสันต์แล้วก็คุณแพนใช้เวลา4เดือนเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ มันยิ่งง่ายขึ้นง่ายขึ้นสำหรับคนรุ่นใหม่เพราะว่าเราได้ทำแล้วเราได้บอก เราถ่ายทอดสิ่งที่เราทำให้เขาแล้วเขาก็ทำเลียนแบบแล้วก็ทำได้ง่ายกว่าเราอีกนะคะค่ะ มัน วันแรกของการที่เข้าไปนะคะ เห็นไหมคะนี่แหละค่ะคุณนุ่มของเราคุณนุ่มเนี่ยสวยกว่าในรูปอีกนะคะเป็นอะไร <laughs> คุณนุ่มเนี่ยค่ะคือประทับใจมากๆเลยนะคะ ค่ะดีใจมากๆเลยที่ได้เจอ ค่ะเห็นไหมคะ เลยต้องขอกอดกันทุกคนนะคะ คุณวสันต์สมบูรณ์เนี่ยอันนี้เรากอดกันบนยอดเขาที่สูง จุดที่สูงนะคะที่สุดอันนี้ เราไปทานอาหารเย็นกันที่ บนยอดเขา นะสูงที่ แล้วก็มีวิว360องศานะคะนี่แหละค่ะ คุณแพนพนรัตน์นะจาก เนเธอร์แลนด์นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศใน อาหารมื้อกลางวันนะคะค่ะเดี๋ยวบรรยายตามภาพเลยดีกว่านะคะ อันนี้ที่ ออฟฟิศค่ะคือหลังจากที่เราเดินเข้ามานะเข้ามาใน ตึกนะคะเราจะไปตื่นเต้นกับภาพที่แบบบนจอดิจิตอลที่เป็นผนัง แบบ เป็นผนังใหญ่มากเลยนะคะคือจอใหญ่มากจอดิจิตอลแล้วก็ มัวแต่จะไปถ่ายรูปกันตรงนั้นตรงที่เข้ามานะคะแต่คุณนุ่มอะค่ะบอกพี่เข้าไปก่อนขึ้นลิฟต์เข้าไปก่อนนะคะพอเราขึ้นลิฟต์ ขึ้นไปเนี่ยเราเป็นกลุ่มแรกที่แบบเข้าไปแล้วเขา มี staff ของบริษัทนะคะที่ยืนสองแถว คอย ยืนสองแถวนะคะสองข้างทาง ปรบมือต้อนรับเรา ตรงนี้แหละค่ะมันเป็นอะไรที่แบบอุ๊ย8 นาทีไปละ <laughs> โอเค มันเป็นอะไรตรงนี้อยากจะบอกถึงความรู้สึกตรงนี้นะคะว่าคือบริษัทให้เกียรติเรามากๆเลยนะคะที่แบบ เขายืนกันสองข้างทางแล้วก็ปรบมือต้อนรับพวกเรา เราเดินเข้าไปนะมีพรมแดงใช่ไหมคะแล้ว ขอบคุณคุณนุ่มที่บอกเราพี่ขึ้นไปก่อนกรุ๊ปแรกคนแรกที่ขึ้นไปนะคะเข้าไปใน ก็คือคุณวสันต์สมบูรณ์คนที่สองก็คือคุณแพนและคนที่สามก็คือศรีมอนอันนี้ทีมไทยเรา <laughs> เข้าไปนะตรงนี้เนี่ยเขาให้ค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศใน ห้องทาน อาหารมื้อกลางวันนะคะ ค่ะเห็นไหมคะทิวทัศน์ล้อมรอบสวยงามมากเลยนะคะคือจะมีความประทับใจคือวันแรกที่เข้าไปที่ออฟฟิศนะคะเขาจะโชว์ทีมผู้บริหารทั้งหมดทุกแผนกแล้วแต่ละทีแต่ละแผนกนะเขาก็จะมีทีมของเขานะ เราเห็นถึงความตั้งใจและเห็นความพร้อมของบริษัทของเราที่จะ support ที่จะสนับสนุนให้นักธุรกิจของเราประสบความสำเร็จ ซึ่งไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะคะว่าแต่ละทีมนี้มีประมาณ5คน6คนนะคะอย่างเช่นทีมของโซเชียลมีเดียทีมของการ ฝ่ายของ โปรโมชั่นนะแต่ละแผนกฝ่ายของฝ่าย IT ฝ่ายคอมพิวเตอร์ แต่ละแผนกแต่ละแผนกนะคะจะมีทีมบริหารของเขาซึ่งแต่ละท่านเนี่ยแล้วแต่ มืออาชีพทั้งนั้นเลยสีมอนถ่ายวิดีโอเพราะมันเป็นภาษาอังกฤษสีมอนจะต้องกลับมาคือมาแปล <laughs> มาดูอีกหลายๆรอบก็คืออัดไว้หมดแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นภาพประทับใจนะคะเด็กคนนี้ชื่อน้อง โบดี้ซีมอนเจอเด็กคนนี้ตอนที่ไปทริปโครเอเชีย หลงละคลิปเม็กซิโกตอนนั้นเขาอายุ3สัปดาห์3ไม่ถึง1เดือนนะคะตอนนั้นยังคือ ตอนที่ไปเจอตรงนั้นยังอุ๊ยทำไมแม่เขาเอามาด้วยนะคือคุณแม่เขา ขึ้น เขาติดทริป เม็กซิโกนะคะเด็กอายุ3เดือนเขาก็หอบลูกเขาไปแล้วมาเจอตอนนี้เขาอายุ8เดือนกว่ามาเจอกันทริปที่2นะคะ เขามาประชุมด้วยนะคะ แล้วก็ ค่ะเห็นไหมคะตรงนี้เราถ่ายรูปกันนะค่ะเป็นบรรยากาศที่บริษัทจัดให้เราสวยงามมากๆเป็นคลิปที่สุดพิเศษที่สุดอันนี้นี่ถ่ายจากห้องนอนที่สีมอนพักนะคะ จะเห็นที่เขาเล่นสกีกันมา เขาเล่นสกีกันนะคะ ห้องพักสวยงามมากเลยนะคะค่ะ ก็อันนี้คือคุณแพรรี่นะในช่วงวันที่2นะหลังจากที่เรามี training นะ เขามีช่วง relax กันใครจะไปสปาใครจะไปเล่นสกีนะคุณแพรรี่เขาก็ไปสกีและสีมอนก็ไปเล่น ไปสปากันกับ คุณวสันต์และคุณแพนนะคะ ค่ะ นี่แหละค่ะเห็นไหมว่าเรามีความสุขกันขนาดไหนอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสกับความสุขแบบนี้มันสุดพิเศษจริงๆนะคะ ซีมอนเคยไปมาหลายทริปกับบริษัทที่เคยทำมามันไม่มีทริปไหนที่เท่ากับบริษัท Life Vantage ที่ให้กับพวกเรานะคะเขาดูแลเราแบบพรีเมียมจริงๆอันนี้บนยอดเขานะคะเราไปทานอาหารมื้อเย็นกันบนยอดเขาวิวทิวทัศน์สวยงามมากๆค่ะแล้วเราทำโปรไฟล์เนี่ย ค่ะแล้วเราก็ไลฟ์สดกันนะคะก็ติดตามใน Facebook ได้นะคะ ห้องโถงของโรงแรมสวยงามมากนะคะเราเจอกับ Master Pro Ten เอมี่นะคะ นะมาร่วมทานอาหารมื้อเย็นกับเรานะเดี๋ยวจะให้คุณ วสันต์เข้ามาพูดต่อ <laughs> ตอนนี้สีมอนเกิน10 นาทีไปแล้ว นะคะขอบพระคุณมากๆนะคะ นะค่ะขอบพระคุณมากอยากให้ทุกคนได้มาค่ะ
ครับขอบคุณคุณศรีพร
ไม่ยากอย่างที่คิด
เลยนะครับส่งหัวใจรัวๆนะครับก็เป็นตัวอย่างนะครับของผู้ที่ใช้เวลานะครับแค่ไม่ถึง6เดือนนะครับกับการทำให้ชั้นที่1ของตัวเอง qualify แล้วก็ชั้นที่2 qualify เป็น Pro 5นะครับนี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า teamwork นะครับทำได้นะครับก็เป็นตัวอย่างให้เราทำตามนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่ง รวดเร็วมากนะครับก็คุณศรีมรเป็น upline นะครับอยู่ที่ North Carolina นะครับส่วน downline อยู่ที่เนเธอร์แลนด์นะครับลองดูว่าโอ้โหห่างกันขนาดนั้นทำได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญอีกท่านหนึ่งคุณวสันต์นะครับเรียนเชิญครับคุณวสันต์
สวัสดีครับพี่ดรซันนี่สวัสดีผู้นำจากทั่วโลกนะครับต้องบอกว่าจากทั่วโลกเนาะเพราะว่าพวกเราเป็น global business นะครับ ผมวสันต์สมบูรณ์นะครับมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ตอนนี้ยังอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับคือหลังจากงาน Pro5 Summit ก็ เที่ยวต่อนะครับปิดร้านอาหารมาเลยนะครับงานPro5 Summit นะครับก็รู้สึก <coughs> ตื่นเต้น ประทับใจนะครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้รับการต้อนรับ อย่างดีที่สุดนะครับ ที่ไม่เคยได้รับอะไรแบบนี้มาก่อนแม้ว่าเคยทำธุรกิจ global business นะครับแล้วก็ถือว่าตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง ไม่เคยได้รับการต้อนรับที่ดีแบบนี้จากผู้บริหารของบริษัทนะครับจาก CEO จากคุณสตีฟไฟว์นะครับคุณสตีฟไฟว์นี่อยากบอกเลยนะครับว่า ได้มีโอกาสกอดท่านนะครับมีความรู้สึกสัมผัสได้เหมือนเป็นคุณพ่ออะ อบอุ่นมากนะครับเวลาท่านพูดหรือบรรยายเนี่ย ท่านจะยิ้มตลอดคือการยิ้มเนี่ยไม่ได้ยิ้มแค่หน้าตาคือยิ้มออกมาจากหัวใจนะครับนี่คือสิ่งที่ผมสัมผัสได้แล้วก็ได้มีโอกาสพูดกับคุณนุ่มนะครับซึ่งเป็น MD ที่น่ารักมากไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับคุยกันสอบถามเรื่องงานเรื่องแผนการทำงานจากทางเมืองไทยนะครับ แล้วมาเจอตัวเป็นๆ อย่างที่พี่ศรีมรรู้สึกเลยครับ รักเลยนะครับหลงรักแล้วก็รู้สึกว่าอิจฉาคนไทยนะครับที่มีโอกาสได้ทำงานอย่างใกล้ชิดกับ MD คนเก่งนะครับ นุ่มนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าแบบไม่เยอะเนาะเพราะว่าพี่ศรีมรพูดไปค่อนข้างเยอะละเดี๋ยวจะลงในรายละเอียดบางอย่างนะครับว่าความโชคดีที่ได้เข้ามาอยู่ใน Life Vantage นะครับ มันเป็นความโชคดีที่ เปรียบเทียบไม่ได้เลยกับสิ่งที่เราเคยเจอมานะครับบอกเลย วันแรกที่มาถึง ยูทาห์นะครับ เตรียมเอกสารมาทุกอย่าง แต่เชื่อไหมครับว่าตม.ถามว่า คุณมาทำอะไรบอกมา business trip กับ Life Vantage เอกสารทุกอย่างที่ผมเตรียมมา ไม่ได้โชว์เลย นะครับ มันเป็นอะไรที่ มีความรู้สึกว่ามันคือความโชคดีที่ได้มาอยู่ใน Life Vantage นะครับแสดงว่าบริษัทเราก็คงไม่ธรรมดาเนาะตม.คงรู้จักนะครับเขาถามว่าพักที่ไหนแค่นั้นจบนะครับ แล้วการที่บริษัทนะครับดูแล เข้ามาถึงโรงแรมนะครับมีรถรับส่งเรียบร้อยมาถึงโรงแรมมาถึงรีสอร์ทเนี่ย มีเคาน์เตอร์จากบริษัท Life Vantage นะครับ เข้ามาทักทายเป็นส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เคยเป็น Account Manager นะครับแล้วหลายคนอาจจะเห็นที่เขาไลฟ์สดนะครับ คุณลิเลียคุณฮาน่าอะไรพวกนี้นะครับ เขาจะมาต้อนรับแล้วก็มีของที่ระลึกให้กับพวกเรานะครับเป็น กระเป๋าเป้เป็นเสื้อนะครับทุกสิ่งอย่าง แล้วเราก็เข้าไปพักที่โรงแรมแล้วก็ช่วงเย็นประมาณ 6 โมงก็จะมีงานเลี้ยงนะครับต้อนรับ โดยที่ว่ามีผู้บริหาร มี Vice President มี ทุกตำแหน่งนะครับคือเขาจะมาต้อนรับ อาหารนะครับที่เขาจัดเลี้ยงก็เป็นอาหารอย่างดีนะครับมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้ด้วยสำหรับคนที่ชอบดื่มเนาะ เขาก็มาต้อนรับแล้วก็มาให้เราแนะนำตัวนะครับสำหรับคนที่เป็น Pro 5ที่ qualify ได้มาทริปนี้นะครับให้แนะนำตัวว่ามาจากประเทศอะไรนะครับแล้วก็ เป้าหมายของเราใน หลังจากเนี้ยเราจะทำอะไรเราจะเป็นตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ตอนเย็นนะครับกลับไปที่ห้อง เราก็ว่าเอ๊ะใครเอาถุงอะไรมาวางไว้ในห้องมันใครเข้าห้องเรามาหรือเปล่าหรือของอะไรผิดอะไรอย่างเงี้ยนะเปิดออกมาโอ้โห มีสารพัดนะครับมีหลายอย่างมากและสิ่งที่ผมเห็นความใส่ใจของบริษัทก็คือมีถุงอยู่ถุงหนึ่งนะครับเป็นถุงที่เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นมีพลาสเตอร์ปะแผลนะครับมีเจลแอลกอฮอล์มีหน้ากาก แล้วก็แผ่นกรองแบบ PM 2.5 คือมันเป็นความใส่ใจนะครับมันอาจจะเป็นของที่ไม่ได้มีราคาอะไรมากมายแต่เราสัมผัสได้ว่าโหบริษัทมีความห่วงใยเรา มากขนาดนี้เลยเหรอนะครับ แล้วโรงแรมที่เราพักนะครับผมอยากจะแบ่งปันนิดนึง มันอยู่ตรงกลางหุบเขานะครับที่เป็นภูเขาหินเนี่ยสวยงามมากล้อมรอบแล้วหิมะปกคลุมอยู่หมด คือวิวที่เราอยู่เราเห็นเนี่ยรอบโรงแรมคือวิว360องศานะครับแล้ววันเมื่อวานเนี่ยเช็คเอาท์ออกมาจากโรงแรมผมแอบถามพนักงานนะครับที่เคาน์เตอร์ว่า ถ้าผมจะอยู่ต่อเนี่ยมันคืนละเท่าไหร่ ที่โรงแรมนี้นะครับ เขาบอกว่าคืนละ800เหรียญ ทุกท่านลองไปคูณดูนะครับว่าเป็นเงินเท่าไหร่นี่ยังไม่รวมค่าตั๋วเครื่องบินนะครับเพราะว่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยราคาที่ผมเห็นเนี่ยโชว์อยู่ตั้งแต่ตอนแรกที่บริษัทบุ๊กตั๋วให้ 1,000 กว่าเหรียญ นะครับแล้วยังไม่รวมค่าสปาค่าอะไรที่หรือคนที่เลือกไปเล่นสกีอะไรเงี้ยฮะ ก็คือมันก็ยังมีค่าใช้จ่ายอีกมากมายคือต่อหัวเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า 200,000 บาทนะครับถ้าคิดเป็นเงินไทย อาหารมื้อเขาเรียกว่าเลี้ยงส่งเนี่ย ต้องนั่งกระเช้านะครับที่จุคนน่าจะประมาณสูงสุดน่าจะประมาณ20คน ขึ้นไป บนยอดเขานะครับจะมีร้านอาหารอยู่ข้างบนตอนแรกความเข้าใจคุณนุ่มบอก น้องนุ คุณแพนพี่ศรีมอนลงมาหรือยังเราก็คิดว่าจะขึ้นไปถ่ายรูป ขึ้นกระเช้าไปถ่ายรูปแล้วลงมากินข้าวที่โรงแรมที่รีสอร์ทนะครับ ก็ตกใจว่ามีร้านอาหารอยู่ข้างบนด้วยแล้วขึ้นไปนะครับ บนพื้นที่สูงคือเป็นยอดเขาสูง 11,000 กว่าฟุต นะครับคือไม่รู้ว่ามันเป็นกี่เมตรนะครับ สูงมากจนแบบหูเราเนี่ยอื้อ โรงแรมที่เราพักเนี่ยมันว่าสูงแล้วนะครับคือยอดเขาที่ขึ้นไปนั่งกระเช้าขึ้นไปที่เขาไปแบบเล่นสกีลงมาเนี่ยมันยิ่งสูงมันชันมากนะครับขึ้นไปนี่แบบมีแบบจังหวะที่มันโยกมันโยอะไรเงี้ยทุกคนก็ คนที่กลัวความสูงอาจจะแบบว่าตื่นเต้นนะครับ มีความรู้สึกว่า ประทับใจในทุกๆอย่างนะครับทุกๆสิ่งที่ได้รับในวันนี้เนี่ยอยากจะบอกกับเพื่อนๆทุกคนนะครับว่า ถ้าเราอยากได้จริงๆเนี่ย คุณลองสังเกตไหมว่าแพงแค่ไหนเราก็จะซื้อ ยากแค่ไหนเราก็จะลงมือทำ วันนี้นะครับมันไม่ได้สำคัญว่า อดีตของเราจะเป็นอะไร เราจะเคยทำอะไรมาก่อนเราจะเป็นคน ที่ไม่ได้เรียนรู้มาไม่เคยทำธุรกิจ MLM มา background คุณจะเป็นยังไงไม่สำคัญบอกเลยว่าเราสามารถสำเร็จได้ในธุรกิจ Life Vantage นะครับเพราะที่ที่เราอยู่เนี่ยคือที่ที่มันอุดมสมบูรณ์ที่ที่มันพร้อมทุกอย่างนะครับมันเป็นที่ที่ เราแค่เอาตัวเรานะครับเอาหัวใจเรามานะครับไม่เคยทำไม่เคยเป็นมาเรียนรู้เอานะครับแล้วทุกคนจะสำเร็จได้ใน Life Vantage ครับขอบคุณมากนะครับพี่ดร.ซันนี่ที่ให้โอกาสมาแบ่งปันในวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จแล้วทำให้ได้ไป Pro5 Summit ให้ได้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณคุณวสันต์แล้วก็คุณศรีมอนะครับส่งหัวใจรัวๆนะครับให้กับทั้งสองท่านนะครับว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้เราเห็นว่ายังไงนะครับแพงแค่ไหนนะครับยากแค่ไหนเนี่ยก็ทำได้นะครับถ้าคิดว่าจะทำเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ บุคคลท่านหนึ่งนะครับที่กำลังจะนะครับท่านได้สิทธิ์ที่จะไป Pro5 Summit นะแต่ว่าในประเทศไทยเรายังไม่ได้ มีโครงการจะให้ไปนะครับก็ท่านได้รับตั๋วรับสิทธิ์รับทุกอย่างแล้วนะครับเดี๋ยวกล่าวขอบคุณแล้วก็ ขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับเดี๋ยวขอเชิญน้องหมิวภาวนานะครับกล่าวขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับน้องหมิวครับเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดี ทุกท่านนะคะ ขอบคุณท่านดร.ซันนี่นะคะ ก็ต้องบอกว่า ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เพราะว่าติดตาม พี่ศรีมอนะคะ กับพี่คุณวสันต์มาตลอดอะค่ะ ก็ตัวเองก็โชคดีอะค่ะ ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลยค่ะ ว่าตัวเองก็ตื่นเต้นนะคะ กับการที่จะได้ไปทริป Pro5 Summit เนี่ยค่ะ แล้วก็ อยากจะเชิญชวนพวกเราทุกคนนะคะ ให้ได้มีโอกาสได้ไปร่วมกันนะคะ ในทริปต่อไปอะค่ะ คือเดือนตุลาใช่ไหมคะ ปีนี้อะค่ะ เดือนตุลา แล้วก็ ติดตามคุณนุ่มนะคะ ติดตามข่าวอะค่ะ ของการประชุมอะค่ะ แล้วก็ รู้สึกปลื้มอะค่ะ รู้สึกดีใจกับพี่ศรีมอนนะคะ กับคุณแพน กับคุณ วสันต์นะคะ ที่เป็นตัวแทนนะคะ ของพวกเราคนไทยทุกคนนะคะ ที่เราส่งใจไปนะคะ ให้ทุกๆคนนะคะ ในการประชุมอะค่ะ แล้วก็เอาสิ่งดีๆอะค่ะ เก็บความรู้สึกดีๆนะคะ แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะ มาเล่าแบบ เหมือนพวกเราได้อยู่ด้วยจริงๆอะค่ะนะคะ แล้วก็สัญญาค่ะว่าจะทำให้เต็มที่อะค่ะ แล้วก็ ทีมงานที่เตรียมจะไปด้วยกันนะคะ จะจับมือทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็มีทีมงานนะคะ ของมีน้องยุพา มีพี่นาฏภานะคะ แล้วก็มีตัวพี่หมิวอะค่ะ 3 คนแล้วนะคะ ก็ ยังมีนะคะที่จ่อค่ะ รอที่จะไปด้วยกันนะคะ อีกหลายคนนะคะ เชื่อว่าเดือนตุลาเนี่ยค่ะ จะทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วทริปที่จะถึงเนี่ยค่ะ จะพานะคะ องค์กรไปให้ได้อะค่ะ มากที่สุดค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณน้องหมิวนะครับขอบคุณ มากๆเลยนะครับก็เป็นตัวอย่างของคนไทยที่จะได้สิทธิ์ที่จะไปนะครับสำหรับท่านที่นะครับวางแผนนะครับผมอยากให้3หรือ4เดือนต่อไปนี้อีก3เดือนต่อไปนี้รวมทั้งเดือนนี้ก็เป็น4เดือนนะครับให้กวาดทุกโปรโมชั่นให้ได้เยอะที่สุดนะครับลองดูว่าในชีวิตการทำธุรกิจ LifeVantage ถ้าไม่ใช่ตอนนี้เราจะไปทำตอนไหนนะครับไม่มีเวลาที่เหมาะสมกว่านี้อีกแล้วนะครับเขาบอกว่าเราอย่าต่อรองนะครับกับความสำเร็จนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่ต่อรองเราจ่ายนะครับเหมือนกับบลูอีลัมบอกใช่ไหมครับถ้าเรายอมจ่ายตอนนี้นะครับเราอาจจะไปถึงเร็วกว่าที่เราคิดไว้ด้วยซ้ำเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับอยากให้นะครับทุกคนนะลองวางเป้าหมายนะครับแล้วก็มีตัวอย่างให้เห็นนะครับจาก ทั้งคุณศรีมอญแล้วก็คุณวสันต์แล้วก็คุณแพรนะครับวันนี้คุณแอมได้นำข้อมูลทั้งหมดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับกลับไปทำความเข้าใจเนาะก็เชื่อว่าเราจะได้ไปทริปนะ ต่อไปเนี้ยนะครับมากกว่า30รหัสนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับในการติดตามการประชุมวันนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ